สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 154 ถึงตอนที่ 155 ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาต่อกันดีกว่ากับสัประยุทธ์ทะลุฟ้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ อาจารย์ของเรากำลังจะได้เจอกับศิษย์เก่าของเขาแล้ว เหตุการณ์การต่อสู้ระหว่างอาจารย์กับศิษย์เก่านะครับ จะเป็นยังไงต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยดีกว่านะครับ กับสัประยุทธ์ทะลุฮาเลมนะครับ โอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับ และตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับ ซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับ ส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับ สามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับ ใคร donate เกิน 100 บาทขึ้นไปนะครับ ติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับ เพื่อเข้ากลุ่มกาแฟ และอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ
กลิ่นอายเปลวเพลิงที่แท้จริงแบบนี้นี่อาจารย์ยังมีชีวิตอยู่อีกหรอกหรือไม่เป็นไปไม่ได้ท่านต้องตายไปแล้วสิตอนนี้ท่านคงอยู่ในสภาพวิญญาณสัมภเวสีที่ไร้ร่างละสิท่าฮ่าฮ่าดูซะสิท่านอาจารย์ศิษย์ของท่านตอนนี้ไปอยู่ณจุดที่สามารถผลิตยาได้อย่างมหาศาลใครๆหลายคนก็ต่างนับถือข้าในฐานะจักรพรรดิแห่งการปรุงยาแถมข้ายังมีเปลวเพลิงที่แท้จริงที่แตกต่างกว่าใครเปลวเพลิงที่อยู่ถึงก้นทะเลลึกเจตนารมณ์ที่ท่านไม่อยากให้สานต่อข้าผู้นี้รับมันมาหมดแล้วตอนนี้พลังของข้าสามารถรับรู้ถึงตัวท่านได้สบายวันนี้แหละข้าจะให้ท่านต้องสลายดับสิ้นไปซะคงไม่มีแม้แต่ยาที่จะช่วยให้เจ้าให้หลุดพ้นต่อความคิดพยาบาทเลยสินะแกมันไม่คู่ควรต่ออาจารย์เขาเลยแม้แต่น้อยเจ้ามันเป็นศิษย์เนรคุณเปลวเพลิงดอกบัวสีครามท่านอาจารย์นี่ท่านมอบพลังของท่านหลอมรวมกับพลังของเปลวเพลิงที่แท้จริงให้เจ้านี่กันหรือเนี่ยวันนี้ข้าก็จะขอแก้แค้นให้กับท่านอาจารย์เหมือนกัน พลังของเจ้าเสี่ยวเยี่ยนมีมากถึงขนาดนี้เชียวหรือเนี่ยเจ้าบ้าเอ้ยเหนือกว่าข้าอีกนะนั่นเฮ้ยเจ้าหลิวฉิงนี่มันผิดไปคนละคนตอนที่สู้กับเจ้าเลยนี่หว่าข้าขอยอมแพ้แกเลยว่ะเสี่ยวเยี่ยน
อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องอื่นๆ ตอนนี้เราต้องสนใจศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเราก่อน ถูกต้อง
โอ้เจ้าเด็กนี่มันซ่อนพลังแบบนี้ไว้ตลอดเลยหรือเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าวิธีการฝึกของเจ้านั่นไปได้เร็วขนาดนั้นพวกข้าจะถ่วงเวลาให้ตัวเองตราบใดที่ยังตึงเจ้านี่ไว้ทุกอย่างก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอย่าสนใจอย่างอื่นเรียกผนึกมาเร็วเข้า ลองรับเปลวเพลิงของข้าดูหน่อยเป็นไงล่ะแน่จริงก็หยุดข้าที่เป็นศิษย์ผู้พี่ของเจ้าดูสิ อย่ามัวแต่ตั้งรับอย่างเดียวพลังที่ข้าให้เจ้าไปนั้นมันมีเวลาจำกัดอยู่เจ้าต้องรีบจบศึกนี้ให้ไว
เรื่องนั้นข้ารู้แล้วครับท่านอาจารย์ ตอนนี้แหละข้าจะตัดสินใจกับมันให้โดยเร็วที่สุด จงตายอีกรอบซะเถอะครับท่านอาจารย์ ต่อให้ท่านจะหาร่างกายใหม่ๆมาแบบไหน ข้าจะเผามันด้วยเปลวเพลิงของข้านี่แหละฮ่าฮ่า
ก็ดีเราจะได้ตัดสินทุกอย่างมันจะได้จบๆไปเสียทีอะไรนะครั้งนี้ข้าจะขอชีวิตเจ้าไปก็แล้วกัน ข้าไม่มีทางยอมแพ้หรอกนะแน่ละสิเจ้านั่นใช้พลังขนาดใหญ่แบบนั้น ฮันเฟิงเจ้านั่นมันตายหรือยังดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายดังที่คิดไว้นะเจ้าฮันเฟิงนี่เจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าข้าไม่ปล่อยให้เจ้าตายหรอกนะเจ้ายังมีหนี้ที่ต้องชดใช้ข้าอยู่ฮึตายเลยน่าขันอย่าคิดว่าข้าจะตายง่ายๆเพราะเปลวเพลิงแบบนั้นสิโหยังจะปากดีอยู่อีกหรือเจ้าเนี่ย
บ้าจริงนึกว่าเปลวเพลิงดอกบัวความขุ่นเคืองของพระเจ้าจะล้มมันได้แล้วซะอีก
อะไรกันหรือว่า คืนความโกรธของเปลวเพลิงใจดับสูญมันเจ้าเปลวเพลิงใจดับสูญนี่มันเล่นดูดพลังไฟจากการโจมตีนั้นเลยหรือเนี่ยแค่พลังของตัวมันเองก็ยากที่จะต่อกรแล้วนี่มันเล่นดูดพลังเปลวเพลิงไปแบบนี้พลังมันจะเพิ่มขนาดไหนกันเชียวนะแย่แล้วเจ้าเปลวเพลิงใจดับสูญมันมีพลังพอที่จะทำลายหอคอยแห่งนี้ได้แล้ว นะมันกินเปลวไฟที่แตกต่างกันแบบนั้นได้ยังไงกันหรือว่าเจ้านั่นที่จะใช้พลังนั้นทำลายที่แห่งนี้ให้ราบคาบเจ้าทองเจ้าเงินรีบพาข้าหลบไปจากตรงนี้เร็วเข้าเจ้าสิงโง่ระวังมันจะปล่อยเปลวเพลิงนะ ฝากไว้ก่อนเถอะไว้วันหลังข้าจะกลับมาคิดบัญชีอีกรอบหนึ่งที่เหลือข้าจะปล่อยให้เปลวเพลิงใจอสูรจัดการพวกเจ้าเองพวกเจ้าทั้งหมดจงรีบกลับไปโรงเรียนและบอกทุกคนให้อพยพไปยังภูเขาซะพลังของมันนั้นยังไม่เข้ารูปเข้ารอยพวกเราจะผนึกมันลงอีกครั้งตรงนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่อย่างพวกข้าเองจงรวบรวมคนที่บาดเจ็บและตายไปไว้ด้านหลังซะพวกข้าจะให้มันจบลงตรงนี้แหละ พวกผู้อาวุโสทั้งหลายตามข้ามาคำสาบานว่าจะอยู่ร่วมกันตายร่วมกันวันนี้มันอาจจะถึงจุดจบแล้วก็ได้พวกเราไปกันเถอะ
แย่ละเสร็จกัน ท่านผู้อาวุโส
หนีไปซะเสี่ยวเยี่ยน เจ้าเปลวเพลิงใจดับสูญนั้นมันดูดกลืนเปลวเพลิงของเจ้าไปจึงทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแต่พลังของมันนั้นก็ยังไม่สมบูรณ์พอที่จะรับเปลวเพลิงที่ต่างชนิดกันได้
บ้าเอ้ยเร่งความเร็ว3 เท่า เจ้านั่นมันไม่ได้สนใจเราแต่มันกลับทำลายคนอื่นๆเลยเนี่ย
ไม่ไหวแล้วพลังของมันยิ่งทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมพวกเราไม่อาจที่จะตรึงผนึกมันไว้ได้นานกว่านี้แล้วหากมันไม่ได้กลืนกินพลังของเสี่ยวเยี่ยนไปแล้วก็พวกเรายังพอมีหวังที่จะรอดอยู่นี่มันคงเป็นวันที่พวกเราต้องตายกันหมดเพราะความโกรธของมันแน่ๆ
อ่ะแผลเก่าของข้าจากการต่อสู้เมื่อครั้งก่อนมันเปิดออก อย่าคิดว่าจะกินเสี่ยวเยี่ยนได้นะลุกขึ้นสิเจ้าโง่หนีไปซะ
ท่านอาจารย์เราพอจะมีวิธีใดบ้างที่จะกำราบมันได้มันก็ยังพอมีวิธีอยู่เจ้าลองมองไปยังจุดด้านล่างสิ ความแข็งแกร่งของผนึกนั้นยังมีอยู่หากเจ้าถอยเพื่อล่อเปลวเพลิงใจอสูรไปยังจุดผนึกแล้วก็มันยังพอมีโอกาสที่จะผนึกมันได้อีกครั้งแต่การกระทำนี้มันอาจจะทำให้ชีวิตของเจ้าต้องถึงจุดจบได้ เฮ้ยแกเป็นอสรพิษหรือหนอนกันแน่แน่จริงก็ตามข้ามาสิโว้ยตามข้ามาเลยเสี่ยวเยี่ยนนี่เจ้าคิดจะทำสิ่งใดกันข้าจะล่อมันไปยังจุดผนึกเดิมอีกครั้งท่านไม่ต้องกังวลเกินไปหรอกครับเจ้าว่านี่อาจจะทำให้เจ้าตายได้เชียวนะ
ทุกวันนี้ที่โรงเรียนแห่งนี้ข้ามีความสุขมากมันทำให้ข้ามีทั้งเพื่อนมีทั้งครอบครัวที่เพิ่มขึ้นมาเพราะงั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่ข้าจำเป็นที่ต้องปกป้องทุกคน ท่านอาจารย์ศิษย์ของท่านมันโง่อ่อนแอข้าขอโทษจริงๆครับซุนเอ๋อพี่ขอโทษแต่ข้าหวังว่าเจ้าคงจะภูมิใจที่ได้ข้าเป็นพี่ชายของเจ้านะ
เสี่ยวเยี่ยนพวกเราไม่ตายก็เพราะเสี่ยวเยี่ยนข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเสียสละไปอย่างสูญเปล่าเด็ดขาดทุกคนพวกเราต้องผนึกมันเดี๋ยวนี้
ณตำหนักของจักรพรรดิน้ำแข็งช่างสงบสุขจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีข่าวเจ้าเสี่ยวเยี่ยนเลยนะไม่รู้ว่าวันนี้เจ้านั่นจะเป็นยังไงบ้างเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พอข้าได้ยินชื่อเสี่ยวเยี่ยนหัวใจของข้าเริ่มรู้สึกเจ็บขึ้นมาอีกครั้งหรือว่าอาจจะเกิดเรื่องร้ายแรงกับเจ้านั่นจะบ้าเหรอเจ้านั่นไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอกข้ากับมันผจญเหตุร้ายๆมานักต่อนักแล้วเจ้าสบายใจไว้เถอะ ข้าก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
เจ้าโง่ตื่นได้แล้วท่านอาจารย์นี่ข้ายังไม่ตายหรอกครับข้าอยู่ที่กระเพาะแล้วสินะถูกต้องที่นี่คือกระเพาะของเปลวเพลิงใจอสูรที่มีเปลวไฟที่ปะทุอยู่ตลอด2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าก็เพิ่งอาการวิกฤตตอนนี้ก็เล่นมาอยู่ในท้องของเปลวเพลิงอีกเจ้านี่มันบ้าบอจริงๆในฐานะที่ข้าเป็นอาจารย์ข้าไม่ยอมให้เจ้ามาทิ้งชีวิตไปง่ายๆหรอกนะอาจารย์ของเจ้าใช้พลังช่วยเจ้าไปแล้วข้าคงต้องขอพักผ่อนก่อนไม่เช่นนั้นพลังวิญญาณของข้าอาจจะจางหายไปอีกครั้งที่เหลือเจ้าต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะโล่เปลวเพลิงเราต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเราจะตายที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด
ที่นี่ร้อนดีจัง เสี่ยวเยี่ยนราชินีของเจ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ราชินีเมดูซ่า
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมี2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละเอาละครับก็วันนี้ขอจบไว้ที่8นาทีกว่าๆนะครับเพราะว่าอาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่าวันนี้มันก็2ตอนแล้วแล้วก็ฉากต่อสู้เยอะมากเลยครับฉากนี้เดี๋ยวต้องไปใส่ sound อีกแล้วก็เหตุผลหนึ่งนะครับที่วันนี้ต้องทำสั้นด้วยเพราะว่าตอนช่วงบ่ายพี่มีสอบวิทยานิพนธ์ครับซึ่งเป็นเทอมสุดท้ายของพี่แล้วแล้วก็เดี๋ยวก็จะเรียนจบแล้วนะครับเพราะงั้นก็ขอไว้วันหนึ่งแล้วกันที่วันนี้ไม่ถึง10นาทีแล้วกันด้วย2เหตุผลเลยก็คือ2ตอนแล้วก็ฉากต่อสู้เยอะแล้วก็ตอนบ่ายมีสอบวิทยานิพนธ์นะครับก็คือสอบโปรเจกต์จบไปแหละถ้ายังไงก็ค่อยไว้มาเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวทำให้เต็มตอน10นาทีเหมือนเดิมนะครับถ้ายังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ